สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำเนื้อย่างนะครับ ก็ หมักเนื้อก่อน อันนี้เป็นเนื้อแดงนะ ล้วน ก็ หมักก็ง่ายๆนะครับ เกลือ นิดหน่อย พอละล้างมือก่อนนะครับ อย่าลืม ปึ๊บแล้วก็พริกไทย ชอบเยอะใส่เยอะ ชอบน้อยใส่น้อยนะครับ รถผ่านพอดี ดังเชียว ยูเทิร์นตรงนี้ซะด้วย แม่เจ้า พอดีเมื่อกี้แช่เย็นไว้นะ ก็อย่าไปแช่เย็นนะ ตามผม แข็งเลย โอเค ก็เดี๋ยวหมักทิ้งไว้สักครู่ นะครับ อีกด้านหนึ่งก็เดี๋ยวโรยเหมือนกัน อุ๊ย ก็ตัดออกแล้วกันเมื่อกี้นี้ อันนี้ครัวสะอาดแล้ว ไม่ต้องตัดแล้วแหละ เนาะ ทำอย่างเงี้ย ทำบ้านๆ บ้านเรา ถ้าสกปรกก็อย่าไปนั่น นะ แต่นี้เช็ด เช็ดล้างตลอดนะครับ มันจะคลีนไหมเนี่ยเรา เกลือนิดหน่อย เดี๋ยวพักไว้สักครู่ครับ โอเคนะครับ ก็หลังจากหมักเนื้อทิ้งไว้แล้วนะครับผม ก็ วอร์มกระทะนะครับ ให้ร้อนนะครับ ขอสเปรย์น้ำมันหนึ่งทีนะครับ มันไม่ฟุ้งเลยว่ะวันนี้ มีคนถามนะครับว่าคลิปที่ผ่านมาที่สเปรย์ไปเป็นน้ำหรือน้ำมันนะครับเราใช้น้ำมันนะเป็นคาโนล่าหรือมะกอกก็ได้นะครับผม แต่ปกติมันใช้คาโนล่า นะ เยอะกว่านะครับ โอเค พอกระทะร้อนนะ เนื้อที่เราหมักไว้ แปะลงไปในกระทะเลย เสียงดี เสียงดี สไตล์ทำไม่หนานะครับ บางๆไม่สุกไวๆ ง่ายๆนะครับ เหมือนเดิมของเรา รอ ขอบเริ่มสุกนะฮะมันจะบาง วันนี้ก็ใช้เนื้อประมาณร้อยกรัมนะครับ ร้อยกรัมเนื้อนี่จะค่อนข้างโปรตีนสูงนะ แต่ว่าย่อยยากกว่าหมูย่อยยากกว่าไก่นะครับ เพราะนั้นไม่ได้แนะนำให้ทานบ่อยนะ แต่นี่เป็นแบบวาระแล้วกันนะ แล้วก็อีกอย่างคือราคามันสูงกว่าด้วยนะครับ โอเค สเปรย์ไม่เห็น ขึ้นลายนะครับ ขึ้นลาย โอ้ย ติดหน่อยนะครับ พอดีกระทะมันเก่าแล้ว ถ้าใครใช้กระทะที่มันแบบใหม่ๆหน่อยมันก็จะ ร่อนดีนะครับ ผมไม่ได้สเปรย์น้ำมันเยอะ โอเค เดี๋ยวสุกอีกแป๊บนึงก็ทานได้แล้ว อืม ซูมให้ดูเนื้อซะหน่อยนะครับ อืม ใครอยากได้เมนูอะไรเพิ่ม request มาเลยนะฮะ คอมเมนต์มา เดี๋ยวจัดให้นะครับ บางคนบอกโอ้สูตรพี่มั่วมากเลยนะ ก็ทำกินเองมั่วไปนะ เอาง่ายๆ บอกแล้วว่าเราทำเมนูง่ายๆ ทำกินเอง ทำเมนูง่ายๆ อาจจะใช้เตาย่างไฟฟ้าก็ได้ ง่ายดี โอเค สุกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่จานกันดีกว่า โอเค นี่เราจัดจานเตรียมไว้ก่อนนะฮะ ก็มีผักนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มไม่ต้องหาซอสอะไรเวอร์หรอกเนี่ย ทำน้ำจิ้มแจ่วนะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์สูตรไว้ให้ด้านล่าง เด็ดสุดแล้ว น้ำจิ้มบ้านเรา จิ้มอะไรก็ได้ ยอด ชิ้นเล็กๆไว้ล่าง ธรรมดา ครับ แล้วชิ้นใหญ่ป่าหน้า มีข้าวเหนียวหรือว่า ข้าวสวยนะก็ได้ ได้เลย เป็นไงครับ ได้ไหม ก็เดี๋ยวพบกับเมนูใหม่ๆนะคลิปวิดีโอหน้านะครับอยากได้เมนูอะไรเพิ่มเติมอย่าลืมคอมเมนต์นะชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงแชร์กันได้นะครับผม โอเค ไปกินกันดีกว่า อย่าลืม Subscribe ด้วย